ไม่มีเงาหัวและชะตาจะขาด
เออ
เห็นว่าพี่เกิกเคยเจอด้วยอันนี้เป็นยังไงฮะ
คนไม่มีเงาหัวเนี่ย พี่เจอบ่อย
เจอบ่อย
แล้วบ่งบอกถึงว่าชะตากำลังจะขาดถูกต้องไหมมันไม่มีเงาหัวมันมันชะตากำลังจะขาด
ครับ
ค่ะ
กับอีกประเภทหนึ่งพอเห็นหน้าปุ๊บรู้แล้วว่าอายุไม่ยืน ก็คืออันที่เห็นชัดๆที่สุดเลยนะแล้วพูดไม่ได้แล้วอึ้งแล้ววันนั้นอึ้งแล้วไม่รู้จะพูดกับพี่เขายังไงนะ
ครับ ครับ
อ๋อ
เป็นพี่ที่ทำงานอยู่ด้วยกัน ในวงการบันเทิงที่เราเห็นกันออกทีวีนี่แหละ
อ๋อ
นะ วันหนึ่งผมไปถ่ายละครขับรถไป แล้วก็แล้วก็มองเข้าไปในศาลาเขาก็นั่งอยู่ตรงศาลาใช่ไหมเขานั่งอยู่ตรงศาลา
อืม
เอ๊ะ แล้วก็ไม่คิดอะไรแล้วก็ปิดปิดประตูพอเดินออกมาปุ๊บเขาก็ แจ็ค
อืม
ไม่มีหัวนี่หว่า ไม่มีหัวนี่หว่าใครใครวะนะ
อ๋อ
เดินเข้าไปอีกทีอาพี่
<laughs> โอเค
แล้วด้วยความที่ เขาก็มีอะไรของเขานะ
ครับ
อืม
แล้วเราเด็กกว่าเขาเราก็ไม่กล้าพูดเราก็ไม่กล้าพูดเขาว่ามันเป็นอย่างนี้
อืม
แต่ระหว่างที่ที่ที่ถ่ายงานอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วคือหน้าเขาไม่มีหมองคือแบบ
หมอง
คือคุณจะต้องไปเร็ว
เร็วๆนี้
อ๋อ
เร็วๆนี้แล้วแต่ว่าเราเราไม่สามารถพูดตรงนั้นได้เพราะว่า
ค่ะ
ครับ
พอนงด้วยไอ้เกิกมึงคือดารานึกออกป่ะ
นึกออก
ค่ะ
มึงมึงคือตัวตลกอะนึกออกป่ะมึงมั่วนึกออกป่ะแต่เราพูดไม่ได้อะ
นึกออก นึกออกครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อพูดไม่ได้ผมก็เลยต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามเวรกรรมที่มันจะต้องเป็นแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณสักสองสามอาทิตย์เขาก็เขาก็เสีย
อืม
เสียชีวิต
ชีวิต นั่นแหละคือไม่มีหัวไม่มีหัวคือหายไปเลยนะ
หายไปเลย
มันมืดไปเลยคือมันเหมือนเป็นเงาคือมันเป็นเหมือนเป็นแบบดำๆอ่ะมันเหมือนเป็นแบบเป็นกลุ่มหมอกควันสีดำๆอ่ะแล้วปิดตรงนี้อันนั้นแหละคือแบบว่าพี่แม่งชะตาขาดเลย
อืม อ๋อ อืม อ๋อ
ผู้ใดทำกรรมใดไว้ผู้นั้นย่อมได้รับผลกรรมตามนั้น